สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีธนูลัคนาธนู ในเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา วันที่นะคะก็พิมพ์ใต้คลิปนี้ แล้วก็อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนดวงที่วางอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง เป็นดวงโดยรวมนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน ดูเป็นแนวทางเนาะไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันเนาะ มาฟังก่อนนะคะ ใบแรกของคุณได้ The Lover เพื่อนๆนะคะ The Lover ช่วงนี้ธนูจะมีเสน่ห์มากนะคะ ตรงนี้หมอขอเตือนนิดนึงว่า ถ้าท่านใดที่มีแฟนอยู่แล้ว เป็นครอบครัวอยู่แล้ว การมีเสน่ห์ของดาวบางดวงที่เข้ามา จะทำให้ครอบครัวเราพัง ถ้าอย่างนั้นนะคะ จงมีสติเนาะตรงนี้ขึ้นมานะคะ บางทีการที่คนที่เข้ามามันไม่ใช่รักแท้นะคะ หมายถึงว่าถ้าเราเป็นครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เขาอาจจะเข้ามาเพื่ออ่าเกิดให้เราทะเลาะขัดแย้งกัน ถ้าอย่างนั้นต้องมีสติไพ่พระขึ้นมาเตือนนะถูกไหมมีสติให้ดี แต่มันจะดีสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดดวงมีเสน่ห์นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ The Lover ขึ้นมา มาดูกันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเจ็ดดาบธนู โอ้โห โดนหลอกลวง พูดไม่จริง พูดไม่หมด คนที่แทงเราข้างหลังนะคะ โกหกเรา คนที่ก๊อปปี้ผลงานเรา มีคนที่ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องความรักค่ะ ธนูที่ผ่านมานะนะคะระวังไว้เนาะ แต่อย่าลืมนะคะ ธนูนะมีดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนชะตาชอบสร้างบุญนะคะอยู่แล้วนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาดาวพระเกศก็ปกปัก ไม่มีใครทำอะไรได้นะคะ ถ้าเราหมายถึงประพฤติดีอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมาความรักเนาะนะคะ คนโกหกเราทำให้เราเสียใจค่ะเพื่อนๆตรงนี้ ที่ผ่านมามีคนที่มีกำแพงถูกปิดกั้นหรือเปล่าหรือโดนบล็อกนะคะ เจ็ดไม้เท้านี่คุณพยายามในความรักความสัมพันธ์มากเลย คุณอยากจะไปให้ถึงฝั่งนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเขามองอนาคตไปบางคนเป็นแฟนกันแล้วสิบถ้วยเป็นครอบครัวแล้ว แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะแต่ถ้าเป็นคนโสดตอนนี้หมอพูดก่อนนะธนูคนโสดนะคะ คุณจะมีสมมุติว่าคุณมีเสน่ห์แต่หนึ่งในนั้นคุณจะคุยกับใครคนหนึ่งที่คุยแล้ววางไม่ลงนะคะ เพราะว่าไพ่คู่ออกมา หันหน้าเข้าหากันด้วยควีนถ้วยกับคิงถ้วย คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายผ่านการมีแฟนนะคะ ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ ตรงนี้ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเข้ามาทางสายเพื่อนสายงาน แล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นตัวที่คัดกรอง คุณรู้ไหมว่าทำไมเวลาเรารักใครสักคน ทำไมเราคิดว่าเอ๊ะทำไมเราเจอคนที่ไม่โอเคหรือไม่ก็คือเราไปจับได้หรือโป๊แตกเป็นเพราะว่า บางทีนะคะความลับไม่มีในโลกจัดเมน ท่านอาจจะอยากให้คุณรู้ให้ธนูเห็นก็ได้หรือนะคะ ว่าคนคนนี้เขาไม่ได้น่ารักกับคุณเขาทำอะไรลับหลังเรา นะคะบางคนอยากจะหลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมนี้นะคะตรงนี้เนาะ ชาวธนูอยากมีความรักที่สมบูรณ์ความรักเป็นสิบถ้วยคนรักที่มาเติมเต็มและอบอุ่นถ้าโสดมีมีเกณฑ์นะเพื่อนๆเจอความรักครั้งใหม่นะ รักครั้งใหม่มาแล้ว New Love แต่ก่อนอื่นนะคะต้อง ปลดเปลื้องตัวเองจากพันธนาการความทุกข์นี้ซะก่อนนะคะเพื่อจะได้รับพลังงานใหม่ๆเข้ามา คนที่ นะคะอธิษฐานขอพร stay นะเพื่อนๆ stay optimistic คือ จงศรัทธาอ่าหมอไม่ได้บอกให้คุณงมงายนะคะคำว่าศรัทธาหมายถึงว่า บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะเรามีแต่ความเสียใจเราไม่มีความความรักดีๆไม่มีหรือเปล่ามันจะทำให้พลังงานเข้ามามีแต่เรื่องลบ นะคะให้เราคิดว่าเออคนนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับเราคนดีๆในอนาคตรอเราอยู่จะดึงพลังงานบวกเข้ามานะคะแล้วหมอไม่รู้ว่าช่วงนี้นะคะคุณไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้หรือเปล่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคัดกรองให้คุณ นะคะ ความรักครั้งอดีตจะ ได้วนกลับมานะคะธนูตอนนี้หกถ้วยนะคะจันเม้นนะคะในถ้วย เชื่อเช่นเพื่อนเก่าคนเคยดีลเก่านะคะสมัยเก่าคุณจะได้เจอช่วงนี้หรือได้พบได้คุยหรือได้สานสัมพันธ์เริ่มต้นกันใหม่นะคะเพื่อนๆตรงนี้ถ้าใครมีปัญหา หมอว่านะคะอาจจะได้วนกลับมาแต่ว่า ธนูอาจจะมีคนของคุณแล้วก็ได้หรือมีคนเข้ามาใหม่แล้วก็ได้นะคะบางท่านเนาะตรงนี้ขึ้นมา มาดูนิดนึงธนูอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะไม่ยากหรอกค่ะถ้าคุณ นะคะ ถ้าคุณชอบสวดมนต์ไหว้พระนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะเป็นคนที่ คัดกรองคุณเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วล่ะค่ะธนูนะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะมาดูกัน ธนูอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะแล้วก็ ธาตุลมตุลกุมเมถุนเมเมถุนลัคนาเมถุนพฤษภลัคนาพฤษภนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันเองนะคะ ควีนถือไม้เท้าอันนี้สิบดาบเนาะเหนื่อยไหมธนูนะคะคุณอยากมีความรักที่สดใส อยากมีชีวิตที่ดีอยากได้การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ว่าสิบดาบนี่เจ็บอยู่ตรงนี้นะคะ ห้าไม้เท้ามันเป็นปัญหาวนเวียนในชีวิตคุณกับคนคนนี้ด้วยแหละ เจ็ดเหรียญนะคะมีใครรออะไรหรือเปล่าเช่น เราจะชัดเจนคือคำว่ารอหมายถึง เราทุ่มเทให้เยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองความรัก off เอาง่ายๆเหมือนเรา offer คนคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราทุ่มเทให้เยอะเราก็เลยรอว่าเอ๊ะ รอว่าจะชัดเจนเมื่อไหร่รอว่ามันจะดีขึ้นไหมมันจะมีอะไรดีขึ้นไหมหรือรอความรู้สึกตัวเองว่าเราจะ move ได้ไหมได้ด้วยนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ หกเหรียญนะคะอ่ะต่อเลยนะความรักคุณเป็นคนที่ทุ่มเทเยอะเนาะธนูให้ใจให้ความรักให้ความรู้สึกดีๆแต่ได้กลับมาคือนะคะเพื่อนๆคือ ความโดดเดี่ยว คุณนะคะคิงถือดาบอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ คิงถือถ้วยคุณรักใครสักคนรักด้วยความซื่อสัตย์จริงใจบางคนรักคนที่อายุที่แตกต่างกับเราเนาะห่างกัน คุณอยากจะตัดออกไปนะเจ็บแล้วในความรู้สึกนี้นะคะอยากจะมีอะไรที่ชัดเจนเพราะเราให้เยอะ นะคะ อยากได้ความรักและให้พอๆกันอยากได้คนที่ศีลเสมอเรานะคะ Hierophant The Chariot กรกฎลัคนากรกฎบางคนความรักอยู่ไกลกัน นะคะ เก้าเหรียญนะคะความรักของคุณคุณดูให้ดีนะคะเขารักคุณหรือรักเงินของเราหรือรักที่เรา offer เขา อ่าหมอไม่ได้พูดทุกคนนะคะธนูคะหมอพูดถึงตามไพ่ของหมอเท่านั้นนะที่ออกมานะคะตรงนี้ดูให้ดีนะ นะคะ คิงถือไม้เท้านะคะ สามถ้วยเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์และแล้วคุณก็จับได้โป๊แตกนะคะความสัมพันธ์เนาะใจพังความรู้สึกพังชติกชาวตุลลัคนาตุลความรักคุณอยากได้ให้และได้รับพอๆกันเป็นความรักที่แฟร์ นะคะตรงนี้นะอันนี้พี่ผ่านมาเนาะ มาดูกันปัจจุบัน คนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะธนู มาดูกันบ้างเนาะ คนโสดนะคะคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยเนี่ยแหละมาดูตัวตนเขาเป็นยังไงแล้วก็คนที่มีประเด็นด้วยนะคะ อ๋อสิบไม้เท้า คนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่คุณเจออยู่ มันเหมือนเขามีภาระเยอะเนาะสิบไม้เท้านะคะไม้คืองาน ภาระเยอะหน้าที่การงานเยอะหรือเขาเป็นเจ้าของกิจการนะคะเพื่อนๆมันทำให้เขารู้สึกว่า เออมีแต่งานนะคะคนนี้งานเยอะนะหมอบอกเลยนะคะเป็นคนมุ่งมั่นเรื่องงาน นะคะ The Magician นะคะคนคนนี้เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ อ่าคิงถือดาบคนนี้เป็นคนที่ชัดเจนในความรู้สึกตัวเองพูดตรง นะคะ เด็กถือไม้เท้าเป็นคนที่อายุที่แตกต่างกับคุณนะคะเป็นคนที่อายุน้อย หกไม้เท้านะคะโอ้มีแต่เรื่องงานเลย <laughs> ออกมา อืม นะคะ ไนท์ถือเหรียญนะคะคนนี้เป็นคนที่เดินทางบ่อยนะเพื่อนๆแต่ว่าตัวเขาเหมือนเขาทำงานเยอะเนาะ The Death พิจิกลัคนาพิจิกคนนี้อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้หรือเป็นคนที่เคยห่างคุณไปจบคุณไปมีโอกาสวนกลับมาอีกด้วยเนาะ นะคะ The World นะคะจะโลกไพ่จักรวาลคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลหรือไม่ก็คนต่างประเทศต่างชาติ The Lover เป็นคนที่มีเสน่ห์คนทีเดียวล่ะค่ะตรงนี้เป็นคนโปรไฟล์ดีหน้าตาดีสิบถ้วยเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวใหญ่หรือผ่านการแต่งงานเป็นพ่อไม้แม่ไม้ที่หมอบอกไปแล้วเนาะ นะคะ หนึ่งไม้เท้าเป็นคนที่อาจจะเริ่มต้นนะคะ อ่าได้คุยกันเรื่องงานเรื่องอะไรได้ติดต่อประสานงานอาจจะมีส่วนตรงนี้ได้เจอกันนะคะ The Star ชาวกุมลัคนากุมเป็นคนโปรไฟล์ดีหน้าตาดีนะคะมีชื่อเสียงทีเดียวล่ะแปดเหรียญคนคนนี้เป็นคนมุ่งมั่นนะคะเพื่อนๆนะคะ นะคะโดยเฉพาะเขาไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานถ้าคบกับคุณก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนแหละนะคะ นะคะถึงจึงต้องสมมติว่าคบเราไม่ใช่คบลอยๆไงคบแล้วเขาจะมองถึงอนาคตนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวมีเงินมีบ้านมีรถมีอะไรแบบนั้นนะคะมากกว่า นะคะแต่ว่าสม่ำเสมอนะคะความรักแปดเหรียญแต่ค่อยเป็นค่อยไปสม่ำเสมอนะคะ ทีนี้หมอขอพูดถึงคนมีประเด็นก่อนนะคะทีนี้ขอสับไพ่ขอดูคนที่มีประเด็นกับธนูบ้างเขาเป็นยังไงมาส่องดูกันบ้างทีเนี้ย นะคะ Temperance นะคะอันนี้ธนูลัคนาธนูนะคะคุณอาจจะคุยกับธาตุเดียวกับคุณอ่าราศีเดียวกับคุณ คนนี้อาจจะเป็นคนที่แตกต่างคุณนะคะไม่ว่าจะอายุนะคะหรือความห่างไกลหรือ ทัศนคติก็ได้นะคะ ห้าดาบ มันเหมือนว่าบางคนมีอีโก้ต่อกันขัดแย้งกันหมอไม่ได้บอกทะเลาะกันนะคะ บางทีแบบคุยไม่เข้าหูแล้วก็ ห่างออกไปเลยก็มีหรือเป็นสภาวะที่ห่างกันมานะคะช่วงนี้นะ เขาก็นิ่งเงียบนะคะเพื่อนๆนะคะเขาไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่นคนนี้เป็นคนค่อนข้างรักแต่ตัวเองหรือกักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อืม The Death นะคะอาจจะเป็นคนที่ห่างคุณไปจบกับคุณไปหมอว่าเขาส่องดูคุณอยู่คนคนนี้ไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมากบางช่วงบางเวลาก็คุยไม่รู้เรื่อง <laughs> เคยเป็นไหมคะที่เราบางครั้งเราก็คุยไม่รู้เรื่องนะคะเหมือนคนไม่เข้าใจง้องแง้งอย่างนั้นนะคะมีนะคะที่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะอันนี้อันเดียวกันเลยเนี่ยสามใบเนี่ย หมายถึงนะคะไพ่มันดิ้นได้เนาะมันต้องอยู่แบบไหนหมอดูทุกคนก็จะรู้ไพ่ของเขานะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ หกถ้วยนะคะคนคนนี้นะอาจจะ เนี่ยหกถ้วยอาจจะกำลังคิดจะวนกลับมาส่องดูคุณละอยากจะวนกลับมาถ้าเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะขอดูนิดนึง นะคะ Judgment เป็นไพ่ของการตื่นรู้การเรียนรู้นะคะ คนคนนี้นะคะเพื่อนๆห่างเข้าไปจิตที่ผูกพันก็จะวนกลับมาหาคุณอีกนะ นะคะ เป็นได้ทั้งคู่บุญกับคู่กรรมของคุณเลยแหละคนนี้นะคะ ถ้าบุญมากหน่อยก็จะทุกข์น้อยหน่อยนะคะตรงนี้แต่ถ้าหนักหน่อยก็คุณก็จะทุกข์แต่ว่ามันจะต้องมีสิ้นสุดหมอบอกกันนะคะแต่เราจะไปกะเกณฑ์ไม่ได้อันนี้หมอก็พูดตรงๆนะคะ เมื่อหมดนั่นแหละค่ะมันถึงจะสิ้นสุดนะคะตรงนี้ขึ้นมานะ นะคะ ถ้าท่านท่านไหนที่ทะเลาะกันไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้าหมอว่าเขาเริ่มมองถึงคุณส่องถึงคุณเริ่มคิดได้แล้วค่ะเริ่มคิดถึงคุณแล้ว แต่ถ้าบางคน มีประเด็นนะคะ The Devil นะคะ อันนี้มังกรลัคนามังกรเขาเป็นคนเจ้าชู้หมอว่าเขาไปคุยกับใครใหม่ๆ นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไปแล้วไม่ได้ดีก็ได้นะ The Death คือการจบ นะคะ อาจจะไปคบเด็กคบอะไรบางทีแล้วไม่ไปไม่รอด มีหลายอย่างที่เข้ากันไม่ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ได้ด้วยเนาะ นะคะ บางคนนะคะคบเพราะว่าหน้าที่การงานคบเพราะหน้าที่การเงินได้ด้วยนะคะสองเหรียญ นะคะ นะไพ่ตัวนี้มันบ่งบอกว่าเหมือนเขาจะวนเวียนอยู่กับคุณ นึกถึงคุณแล้วนะคะส่องแล้วนะอยากจะวนกลับมาละ นะคะ ตรงนี้นะคะ หมอขอดูก่อนนะว่าเขาคิดและรู้สึกไงคุณไม่ว่าคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุย หรือคนที่เป็นประเด็นนะคะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับธนูบ้าง อืม อืม เขาคิดแล้วรู้สึกไงกับธนู ควีนถือถ้วยหมอรู้ว่าเขาคิดว่าคุณยังรักเขาธนูควีนถือถ้วยขนาดนี้นะคะ อืมเขารู้ว่าคุณดีที่สุดแหละดูแลเขาดีนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็น Empress ด้วยแหละดีที่สุดดูแลเอาใจใส่ดีมากๆเลยค่ะอย่าลืมนะ The Empress เป็นเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส มีคนเดิมๆอยากวนกลับมานะคะเพื่อนๆเห็นไหมไพ่เนี่ยวนเวียน นะคะเขาอยากวนกลับมาเพราะว่าคุณไม่มีใครอ่ะดูแลได้ดีที่สุดเหมือนธนูแล้วเนี่ยนะเพราะคุณเป็น Empress อันเนี้ยหมออ่านตามความรู้สึกไพ่ที่ออกมานะคะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎอา ความรักของคุณเดี๋ยวขออ่านรวดเดียวแล้วค่ะหนึ่งไม้เท้า หนึ่งเหรียญ นะไพ่ The World Knight ถือถ้วยเนาะ นะคะ Emperor อืมมีคนคิดว่าคุณเป็นคู่เขาด้วยล่ะ โอ้สี่ไม้เท้านะคะ หกเหรียญ ควีนถือไม้เท้านะคะ Knight ถือดาบโอเคค่ะ มาดูกันเอาคนโสดก่อนเนาะคนโสดหรือคนที่คุณกำลังคุยนะคะยังยังไม่ได้เป็นแฟนเป็นอะไรนะคะถือว่าโสดมีคนคุยกับโสดสนิทอันเดียวกันเนาะของหมอนะคะของของของหมอมิน มีคนที่คิดว่านะคะเพื่อนๆนะคะ The Empress นะคะ The Emperor นะคะ นะ ความรักความสัมพันธ์ มีคนที่คิดว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ เห็นไหมคู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยนะคะ นะคุณมา เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ มีคนที่อยู่ทางไกลด้วยนะคะเพื่อนๆ นึกถึงการเดินทางอยากมาเจอคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่ต่างประเทศนะ บางคนอาจจะได้พบเจอความรักที่อยู่ทางไกลและต่างประเทศ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา นะคะ คนที่ให้และได้รับพอๆกัน เขาอยากสร้างอนาคตกับคุณด้วยแหละ ถ้าโสดนะคะ เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีคุณมีค่า คนที่ดีที่สุด คนที่ใช่ที่สุดนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ โสดอาจจะเจอทางสายงานสายเพื่อนหรือไม่ก็ต่างประเทศนะคะ ไพ่มันขึ้นมาอย่างนั้นเนาะ นะคะ แล้วคนมีที่มีประเด็น หมอตีไปว่าคนเก่าๆของคุณอยากจะวนกลับมานะคะเพื่อนๆนะคะ ชาวธนู เนี่ยเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณ เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ตรงนี้ นะคะ นะคุณกับเขาอาจจะพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้วเป็นแฟนแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติคนไกลได้ด้วย หรือบางคน move on เป็นวงกลม เนี่ยเขายังอยากวนเวียน อยากมาขอโอกาส เพราะว่าหมอว่า นะคะ ไปแล้วที่ไหนไม่มีใครดีเท่าคุณน่ะ เขาคิดว่าคุณยังเป็นคู่เขาอยู่คุณเป็น Empress ของเขาดูแลใจใส่เขาดีมากๆนะคะ เนี่ย ไพ่ตรงนี้นะคะ อืมหมอขอไพ่สรุปและแนะนำดีกว่า ไพ่สรุปและแนะนำ Wheel of Fortune ขอไพ่แนะนำนะคะ Wheel of Fortune อ่า สองไม้เท้า หกดาบ The Hermit นะคะ หกไม้เท้านะคะ แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ หมอบอกเลยว่าธนูถึงดวงคุณจะมีเสน่ห์นะคะ ตัวคุณนะคะเพื่อนๆ มันเหมือนคุณอยากจะพักเบรกพักใจช่วงนี้ว่า ถ้าเราอยากได้คือเราอยากได้ คนที่ใช่สำหรับเราโชคชะตานำพาจริงๆ อยากได้ความรักความอบอุ่น มันเหมือนว่าเราจะไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์คุณจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้ เพราะที่ผ่านมาคุณน่าจะเจ็บเยอะ แล้วหมอว่านะคะ คุณอยากจะมูฟไปข้างหน้าแล้วด้วย แต่ว่านะคะ ตรงนี้คุณพยายามที่จะอยากจะหลุดจากบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่า คนบางคนยังวนเวียนกับคุณแต่นะคะ ถ้าวนเวียนแล้วไม่มีอะไรดี ไม่มีอะไรที่ชัดเจน ไม่มีอะไรที่ใช่สำหรับเรา คุณจะเริ่มใช้สตินะคะ เริ่มคิดเริ่มทบทวนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนคนโสดก็เหมือนกัน คุณมีคนมานะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้รีบร้อนนั่นแหละ หมอไม่ได้บอกคุณไม่ได้อยากมีแฟนนะ ไม่เกี่ยว คุณอยากมีแฟนแหละ แต่คุณไม่รีบ คุณก็ค่อยเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้ เพราะที่ผ่านมาคุณน่าจะเจ็บเยอะ อยากได้คนที่ใช่สำหรับเราจริงๆ แต่ถ้าท่านใดที่รอคนเดิมๆอยู่นะคะ เพื่อนๆ คนเดิมๆจะวนกลับมาคุยกับคุณ นะคะ ทีนี้มันขึ้นอยู่คุณแต่อย่าลืมนะคะว่าหกไม้เท้าหมายถึงว่าไพ่ victory แห่งความสำเร็จ บางคนนะคะ จะเจอคนที่เข้ามาคนโสดเนี่ยค่ะ คนใหม่เข้ามาพร้อมที่จะพัฒนาและเดินหน้ากับคุณแล้วนะคะ ตรงนี้ด้วยเนาะ นะคะ แต่ถ้าเป็นคนเดิมๆกลับมาเนี่ยนะคะถ้าเขาทำให้คุณเจ็บ ถ้าเขาแอบทำอะไรลับหลังเราแล้วเราจับได้อยู่ตลอดเราเหนื่อย คุณก็พร้อมที่จะ move on นะเพื่อนๆตรงนี้มากกว่า นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะธนู อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ